สนับสนุนโดยกองการกีฬา สำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยว กรุงเทพมหานคร
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการกรุงเทพมหานครเมืองแห่งกีฬา Bangkok Sports City นะคะ ตอนนี้นะคะเมจิอยู่ที่ศูนย์กีฬามิตรไมตรีแถวย่านดินแดงนะคะ ซึ่งที่นี่เนี่ยก็มีกิจกรรม activity เกี่ยวกับกีฬาเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างค่ะ ศูนย์กีฬามิตรไมตรีตั้งอยู่ที่ถนนมิตรไมตรีเขตดินแดง ซึ่งเป็นย่านที่ประชาชนสามารถเดินทางมาได้สะดวกเลยนะคะ หากใช้บริการระบบขนส่งสาธารณะด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส ค่ะ ก็มาลงที่สถานีอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิค่ะ ซึ่งก็มีรถเมล์ผ่านมายังศูนย์กีฬามิตรไมตรีหลายสายเลยนะคะ หรือหากจะมาทางรถไฟฟ้าใต้ดิน เอ็ม อาร์ ที นะคะ ก็ลงมาที่สถานีใกล้ที่สุดอย่างศูนย์วัฒนธรรม แล้วก็ต่อรถเมล์มาที่นี่ได้เลยค่ะ ซึ่งศูนย์กีฬามิตรไมตรีแห่งนี้นะคะ จะใช้พื้นที่ร่วมกับกองการกีฬา สำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยว นอกจากนี้หากใครขับรถส่วนตัวมาก็เพียง search เข้าไปในแอปพลิเคชัน Google Map แล้วค้นหาคำว่าศูนย์กีฬามิตรไมตรีก็สามารถเดินทางมาสะดวกได้เช่นกันค่ะ ตอนนี้นะคะแม่จีก็อยู่ที่หน้าลานฟุตซอลนะคะของศูนย์กีฬามิตรไมตรีแห่งนี้ค่ะ ซึ่งถ้าเกิดเห็นนะคะว่าตอนเย็นๆเนี่ยก็จะมีเด็กๆนะคะมีประชาชนทยอยกันมาออกกำลังกายด้วยเดี๋ยวแม่จีคิดว่าอยากจะลองไปเล่นกับน้องๆซะหน่อยค่ะ ฟุตซอลเป็นกีฬาอีกประเภทหนึ่งที่ช่วยเสริมสร้างสมรรถภาพทางร่างกายให้แข็งแรง ช่วยให้ระบบต่างๆในร่างกายทำงานอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ เช่นระบบของกล้ามเนื้อ ระบบการหายใจ ระบบขับถ่าย ระบบการไหลเวียนของเลือด โดยการเล่นกีฬาฟุตซอลนะคะ เราจะต้องเคลื่อนไหวร่างกายตลอดเวลา มีความเชื่อมั่นในตนเอง มีไหวพริบดี และก็สามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้ แล้วก็ตัดสินใจอย่างรวดเร็วแน่นอน แม่นยำดังนั้นฟุตซอลจึงเป็นกีฬาประเภทหนึ่งที่ช่วยฝึกฝนให้ผู้เล่นนะคะ มีไหวพริบแล้วก็แก้ไขปัญหาได้อย่างฉับพลันได้ดีด้วยค่ะ เอาล่ะ ตอนนี้นะคะแม่จีก็อยู่กับโค้ชนะคะ กีฬาฟุตซอลของศูนย์กีฬาแห่งนี้ด้วย โค้ชสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โค้ชค่ะเอ่อพี่อยากถามนิดนึงว่าเอ่อเวลาสอนกีฬาคนที่มาเล่นฟุตซอลเนี่ย
ครับ
เราจะต้องมีรูปแบบการสอนแบบไหน ทักษะจะต้องเป็นอะไรยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ก็
อ่า
มีตั้งแต่ฝึกความคล่องตัวนะครับแล้วก็ฝึกความคุ้นเคยกับลูกบอลด้วยการรับส่งด้วยการเลี้ยงนะครับแล้วก็ฝึกทำประตู
วางห้องตัวค่ะ อืม อืม
แล้วก็การเล่นกีฬาเป็นทีมนะครับ
พี่เห็นตอนนี้
ครับผม
โอ้โหมีมากมายหลายไซส์หลายอายุมากเลยเด็กสุดกี่ขวบคะ
ครับ ครับผม เริ่มต้นตั้งแต่ห้าขวบครับนะครับ
แล้วมากสุดกี่ขวบคะ
มากสุดสิบห้าขวบครับ
เออเราฝึกทักษะเรื่องจิตใจให้กับพวกเขาด้วยไหมคะหรือว่าแค่ร่างกายอย่างเดียวมีการสอนในความคิดของเด็กๆไหมคะ
ฝึกครับ ฝึกครับ ส่วนใหญ่เราก็ ฝึกฝึกทัศนคติ ในการเล่นนะครับ
อืม
ต้องมีความอดทน ต้องนิ่ง ต้องไม่วอกแวก ต้องมีสมาธิกับการเล่นนะครับ
เดี๋ยววันนี้นะพี่อยากจะให้โค้ชสอนพี่ซะหน่อยดีกว่าดีไหม
ได้ครับ เราเริ่มกันด้วยการฝึก ทักษะการรับส่งบอลด้วย
อ่า
ด้วยฝ่าเท้าก่อนเลยนะครับ
โอเค
อ่ะเดี๋ยวขอบอลลูกหนึ่งเด็กๆ
ถ้าเกิดฝึกบ่อยๆมาจิคิดว่าน่าจะคุ้นเคยกับลูกบอลแล้วเนาะแรกๆอาจจะแบบเอ๊ะงงๆว่าต้องยังไงเอางี้ดีกว่าไหนๆเราข้าม
ใช่ครับ ใช่ครับ
step ไปเลยดีกว่า
ครับผม
ขอพี่ขอยิงประตูเลยได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับ
อ่ะไปเดี๋ยวเรามาดูทักษะการยิงประตูกันดีกว่าไป
ครับผม ครับผมทักษะในการยิงประตูนะครับส่วนใหญ่เราเราจะสามารถยิงได้หลายรูปแบบยิงด้วยข้างเท้าด้านในก็ได้
อ่าฮะ
ยิงด้วยหัวลงเท้าก็ได้หรือด้วยบริเวณหลังเท้าก็คือบริเวณเชือกเราแต่ถ้าเกิดเราจะยิงให้แรงเนี่ยก็ต้องด้วยบริเวณหลังเท้านะครับเราก็ต้องวางเท้าให้พอดีกับบอล แล้วก็ ย่อหน่อยแล้วก็เอาบริเวณเชือกรองเท้าเนี่ยเตะไปที่ไปที่ลูกบอลนะครับดูนะครับ
อืม
ประมาณนี้ครับผม
อืมโอ้โหเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
โอเค
อ่ะมา เริ่มสนุกแล้ว
ยิ่งขึ้นเราก็ทำเป็น
เดี๋ยวขอเข้าในฟุตบอลด้วย
รับกระชอกก็ได้
แต่ทีมนี้นะทีมเด็ก
ปัดเข้าประตูอะไรอย่างนี้
เอาละค่ะพอเลยจากสนามฟุตซอลมานะคะถัดมาอีกนิดนึงก็จะเป็นห้องฟิตเนสนะคะซึ่งในนี้นะคะก็มีอุปกรณ์มากมายเลยค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าว่าเขามีอุปกรณ์อะไรบ้างแล้วก็เดี๋ยวแม่จีอาจจะโชว์เล็กๆน้อยๆด้วยค่ะ เวลาพูดถึงการยกน้ำหนักนะคะสาวๆสมัยนี้นะคะก็คงจะชอบกันมากเลยค่ะแต่เมจิอยากจะบอกนะคะว่าการยกน้ำหนักหรือว่า weight training เนี่ยก็เหมาะสมกับทุกเพศทุกวัยเลยค่ะซึ่งวันนี้นะคะเมจิก็มีแนวทางแล้วก็ประโยชน์การฝึก weight training มาฝากด้วยค่ะเริ่มต้นเลยนะจากการยกน้ำหนักเบาๆก่อนและเมื่อแข็งแรงขึ้นแล้วก็ค่อยๆเพิ่มน้ำหนักในการฝึกให้มากขึ้นเริ่มจากท่าง่ายๆก่อนค่ะก็คือฝึกแบบยกเป็นเซตเซตละประมาณ สิบถึงสิบสอง ครั้งเริ่มแรกก็ให้ฝึกประมาณ หนึ่งถึงสอง เซตก่อนหลังจากที่เราพัฒนาแล้วค่อยเพิ่มเป็น สามถึงสี่ เซตต่อหนึ่งท่าที่เราเล่นค่ะ ซึ่งการเล่น weight training นะจะช่วยในการเสริมสร้างกล้ามเนื้อให้แข็งแรงทำให้มีรูปร่างที่ดีสมส่วนช่วยให้เอ็นและก็ข้อต่อต่างๆแข็งแรงขึ้นด้วยส่งผลให้สมรรถภาพร่างกายดีขึ้น สำหรับผู้ที่เริ่มเล่นเวทเทรนนิ่งใหม่ๆนะคะ หากมาเล่นที่ศูนย์กีฬามิตรไมตรีที่นี่นะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยช่วยแนะนำการเล่นเวทเทรนนิ่งอย่างถูกวิธีค่ะ เพื่อตอบโจทย์การออกกำลังกายอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ ก็ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเดินเข้ามาแล้วเครื่องเล่นต่างๆเนี่ยเล่นไม่เป็น เพียงแค่คุณลองเข้ามาที่ศูนย์กีฬามิตรไมตรีสังคมสุขภาพก็รอคุณอยู่ค่ะ การเต้นแอโรบิกนะคะเป็นการขยับร่างกายของคุณไปตามจังหวะของเพลงค่ะทำให้กล้ามเนื้อส่วนต่างๆสามารถทำงานได้อย่างต่อเนื่องทำให้กล้ามเนื้อกระชับไม่หย่อนยาน นอกจากนี้นะคะยังทำให้ระบบไหลเวียนของเลือดดีขึ้นนะคะได้ขยับร่างกายไปตามท่วงทำนองของเพลงแล้วก็สูบฉีดเลือดอย่างเต็มที่ด้วยค่ะแล้วก็ช่วยเพิ่มเส้นเลือดฝอยแม้ในช่วงแรกของการเต้นเราอาจจะเหนื่อยง่ายนิดนึงนะคะเพราะว่าร่างกายยังไม่ได้ปรับสภาพแต่หลังจากออกกำลังกายไปได้สักพักหนึ่งค่ะร่างกายของเราก็จะเริ่มปรับสภาพและเราก็สนุกไปตามท่วงทำนองแบบสนุกสนานของจังหวะเพลงค่ะและที่สำคัญนะคะยังช่วยให้ร่างกายมีความ fit and firm หากออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอค่ะ
เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะแม่จีก็อยู่กับแก๊งสายแอโรบิกนะคะ สายเขาเรียกว่าสายแรงแบบเขาเรียกว่า powerful มากๆ ดูจากอายุนะคะไม่เท่าไหร่แต่พลังนี่เหมือนวัยรุ่นมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สังเกตจากเหงื่อได้นะคะว่าอันนี้เขาเรียกว่าแก๊งมาเฟียแถวหน้าใช่ไหมคะเอ่อเป็นยังไงบ้างคะปกติมาที่ศูนย์กีฬาแบบนี้เนี่ยออกกำลังกายอะไรบ้างนอกจากแอโรบิกอะค่ะ
ก็วิ่งมั่ง
วิ่งด้วยใช่ไหมคะแล้วทางนี้ล่ะคะ
แล้วก็เข้ายิมค่ะ แล้วก็เต้นแอโรบิก
เข้ายิมเต้นแอโรบิก
แล้วก็วิ่งค่ะ
โอ้โหเยี่ยมมากเลยทางนี้ล่ะคะ
ของพี่มีแต่แอโรบิกค่ะ เพราะพี่ไม่มีเวลาใช
แอโรบิก โอเคแล้วทางนี้ล่ะคะ
่
เน้นแอโรบิกครับ แต่ว่าเข้ายิมบ้างครับ
อ๋อโอเคค่ะแล้วเอ่อคิดยังไงที่เอ่อทางกรุงเทพมีศูนย์กีฬาดีๆแบบนี้ให้ประชาชนได้มาออกกำลังกายกันนะคะ
ดีจะได้แข็งแรงไม่ป่วยค่ะ
เอ่อไม่ป่วยด้วยนะคะ
แข็งแรงใช่แข็งแรง
มาออกทุกวันเลยไหมคะ
ก็ว่างแล้วก็มาค่ะ
อ๋อคะออกมากี่ปีแล้วคะ
ยี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ
โอ้โห สาวๆที่ขี้เกียจทั้งหลายดูเป็นตัวอย่างให้ดีเลยทีเดียวอันนี้ทางนี้ล่ะคะ
ออกมาหกปีแล้วค่ะ
แล้วเป็นไงรู้สึกแบบไหนบ้างที่กรุงเทพมาจัดศูนย์กีฬาแบบเราให้เราแบบนี้
รู้สึกว่ามัน รู้สึกดีมากๆเลยทำให้เราได้มาเจอสมาชิกแล้วก็เพื่อนใหม่ๆในสังคมใหม่ๆด้วยค่ะ คนก็สวย
เอ่อหุ่นก็สวยด้วยเป็นสาวพันปี
ใช่ค่ะ เออค่ะ
ทางนี้ล่ะคะ
ของพี่ออกมาสิบกว่าปีแล้วค่ะ
ออกมาสิบปีแล้วชอบไหมคะ
ใช่ ชอบค่ะก็มันดีกับสุขภาพเราด้วยใช่ไหมคะ
แล้วแล้วค่ะ ค่ะแล้วแล้วคิดยังไงบ้างคะเวลาพอหลังจากออกกำลังกายมาหลายปีแล้วรู้สึกมีความเปลี่ยนแปลงอะไรในร่างกายตัวเองบ้าง
รู้สึกว่าทำให้สุขภาพจิตเราดีขึ้น และสุขภาพกายเราดีขึ้น ไม่ค่อยเจ็บป่วยครับแล้วก็ทำให้สุขภาพแข็งแรงครับ
อ่าอ่า ชีวิตเราก็ดูทั้งกายและใจมันรู้สึกมีความสุขมาก
ดูดีครับใจดีครับครับรู้สึก happy ครับ
โอ้โหดีมากๆเลยนะคะยังไงก็ขอบคุณมากๆแล้วก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ออกแบบนี้บ่อยๆนะคะเดี๋ยววันไหนหนูมาแจมด้วย
ต้องขอบคุณกทมด้วยนะครับ ก็ขอบคุณทางกองกีฬาเวชสามด้วยนะครับ ที่มีการสนับสนุนให้ ประชาชนได้มาออกกำลังกายกัน และก็กทมด้วยครับ
โอ้โหโอเคเยี่ยมมากๆเลยงั้นไม่กวนเวลาแล้วค่ะงั้นไปเต้นต่อได้เลยค่ะสาวๆสวัสดีค่ะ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  สุขภาพเป็นสิ่งสำคัญนะคะ และก็ส่งผลต่อคุณภาพชีวิตของเราเป็นอย่างมากเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะให้แบ่งเวลาในการออกกำลังกายอย่ามัวแต่ทำงานกันอย่างเดียวนะคะ และคุณผู้ชมนะคะสามารถชมรายการย้อนหลังได้ หรือว่าถ้าเกิดว่ามีข้อมูลอยากจะสอบถามอะไรสามารถติดตามได้ที่ช่องทางนี้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ